สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องสาวปาน้อยคือเก่าเนาะนี่ทุกคนนี่เลย มาอยู่กับโซนมันเนาะทุกคน <laughs> มันอาจจะบ่ได้ยินปานใดเด้อเพราะว่าเสียงลมแรงเนาะทุกคนเนาะเบิ่งจะให้เบิ่งวู้กองมันหลายบ่วู้มาเด้อมาเด้อมาซอยกันวูนแต่ได้บ๊ายบายแน่บ๊ายบายบ๊ายบายนี่บ๊ายบายกล้องนี่แต่ได้เบิ่งลูกใส่ก็ซอย ระวังมันถือมือเด้อ นี่ตัวนี้ค่ะก็กำลังกำลังเอาหม้อแตนก้านเนาะกำลังเอาหม้อแต่ก้านมันทุกคน เห็นบ่นี่ อยู่ที่สวนมันคือเก่า นี่เฮากลกันประมาณสี่ห้าคนพุ่นเลยเนาะ เบิ่งสิให้เบิ่งเด้อพูนเขากลเห็นบ่แม่นเห็นบ่ทุกคนพูนพูนบนไกลๆพูนอยู่แถวพูนแหละโกนมันพูนลูกสายเอาลูกสายมานำ มันหัวน้อยมันมาเด้อมาเด้อมาเด้อมาซอยกันเด้อไผวางก็ได้กองมันโคตรหลายเมื่อยแล้วตอนนี้ ตอนนี้คือเมื่อยแฮงอะแล้วเราก็สิเอาไปกองเฮ็ดสองกองทุกคน มีกองนั่นแน่เห็นบ่เห็นบ่กองนะกองนั้นกำลังคนมาใหม่เนาะเพราะว่าเราไปแล้วรถรถหนึ่งและอันนี้เราสิจงไว้อันเราสิจงไว้อันมื้ออื่นเช้าเนาะอันนี้มื้ออื่นเช้าคือเราสิมาคนขึ้นรถและเอาไปส่งโรงงานทุกคนเราจะซ่อมออกให้ให้มันเป็นและให้มันเป็นแบบนี้เนาะนี่เห็นบ่มันเป็นแบบนี้ซ่อมออกมามาไผวางกับมาซอยกันแน่ทุกคนอู้โคตรลายเลย ตอนนี้คือเราเอารถไถเนาะเอารถไถอัน เอารถไถอันไปอันไปคนไปคนมาเม่นอยู่บอนใกล้ๆทางออกเนาะทุกคน นี่คนใกล้ๆทางออกนี่เพราะว่าเราสิไปส่งทางนี้ เราสิเอาไปใกล้ๆนี่ ให้นี่ประมาณ อ่าเอาไปแล้ว สามสี่เนาะเอาไปแล้วสี่คันรถทุกคน เอาไปแล้วสี่คันรถตอนนี้คือรถที่ห้า มีรถที่ห้าทุกคนไอ้รถที่ห้ายังบ่ทันได้เต็มรถคัก ถ้าเต็มรถนี่เราก็สิเอาไปเนาะมื้อเช้า